ท่านผู้ชมครับสำหรับอ่ามิตซูบิชิ มิตซูบิชิ มิราจนะครับน็อตที่เราจะต้องขันมีสามตัวนะครับหนึ่งนะครับ อ่าสองอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็สามอันนี้นะครับ ก็เราจะเริ่มไขเลยนะครับไม่ทราบว่าไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมจะเห็นไหมก็คือ มีตรงนี้หนึ่งตัว นะครับ ขันปุ๊บก็ร่วงปั๊บเลย นะครับตรงนี้อีกหนึ่งตัว นี่มีนี่หนึ่งตัวนะครับ อ่าอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเก็บ อันนี้เราก็ยกอันนี้ออกมานะครับ นี่นะครับ อ่าอ่ายกจากด้านหลังก่อนนะ นะครับ ยกปึ๊บแล้วก็ฝั่งนี้ออกมานะครับแล้วก็จะมาปิดเดี๋ยวผมจะเอา ซูมให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม อ่าก็คือชิ้นนี้เองนะครับเป็นชุดสวิตช์ ควบคุมนะครับเวลายกท่านอ่ายกจากด้านหลังฝั่งนี้ก่อนนะครับ อันนี้เราก็จะมา อ่าแกะ อ่า ชุดสวิตช์ควบคุมนะครับ อ่ากดปุ่มตรงนี้นะครับมันกดซ็อกเก็ตตรงนี้อ่าแล้วก็ออกมาได้เลยก็คือเก็บ เดี๋ยวผมก็จะฉีดทำความสะอาดพวกนี้ไปด้วยนะครับเผื่อมันมีมดมีหนูครับตรงนี้สามารถแกะออกมาทำความสะอาดได้เลยนะครับ โอเคครับอันนี้มาดูวิธีการอ่า DIY วิธีการทำความสะอาดนะครับสวิตช์ อ่าสวิตช์ เปิดประตูแล้วก็สวิตช์เซ็นทรัลล็อกนะครับของ มิตซูบิชิ มิราจ นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็จะเป็นของ แอททราจ ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะแกะให้ทำความสะอาด น็อตเป็นเกลียวปล่อยหัวตัดมีทั้งหมดสามตัวนะครับ อ่า เรียบร้อย ก็ออกมาแล้วนะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะฉีดทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆนะครับได้เลย นี่ มันอาจจะสามารถเช็คได้ด้วยว่ามีมดมีหนูมีอะไรต่างๆดูไหมนะครับก็แกะออกมาทำความสะอาดได้เลยนะครับ นี่ อืม นะครับ ขออนุญาต มันจะเปื้อนที่ไหนอ่าก็ ฉีดทำความสะอาดได้เลย ถ้าเป็นกลุ่มโซเนกก็จะ หันคว่ำลงนะครับ อันนี้มันไม่ใช่โซเนกเนาะมันเป็น กึ่งๆนะครับ ตรงนี้มันจะมีความแห้งแต่มันจะหนืดนะ อ่าจริงๆใช้น้ำยากลุ่ม Contact Cleaner จะดีกว่า นะครับซึ่งอ่าโอเคท่านผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็น Contact Cleaner นะครับถ้าเป็น Contact Cleaner ก็ได้เต็มที่เลย เพราะว่าเขาจะเป็นน้ำนะครับฉีดได้หมดทุกชิ้นส่วน เสร็จแล้วเราก็เอาไปตาก เพราะอันนี้มดลุยนะครับ อ่า สามารถทำความสะอาดหรือฉีดใส่ได้ทุกชิ้นส่วนเลยนะครับน้ำจะหยดติ๋งๆเลยนะครับแล้วก็จะไม่ทิ้งความชื้นไว้ นะครับ โดนมือโดนอะไรได้นะครับไม่เป็นไร นี่ก็จะทำความสะอาดฝุ่นทำความสะอาดอะไรได้หมดเลย ก่อนทุกตัวสามารถฉีดได้หมดนะครับ ตัวนี้แห้งหมดมันจะไม่เหมือนโซเนกเมื่อสักครู่ อันนี้เพื่อคนความประหยัดก็ฉีดโซเนกไล่เบื้องต้นแล้วก็ใช้ตัวนี้ไล่ออกอีกทีหนึ่ง ตัวนี้จะไม่มีน้ำมันนะ อ่าแล้วก็เสร็จแล้วเราเอาไปตากนะครับ อืมจริงๆถ้ามันไม่ได้ไหวจริงๆท่านก็สามารถแกะไอ้พวกนี้ออกได้นะเนี่ยนะครับมันเป็นตะขอก็สามารถแกะซ้ายแกะขวาออกได้เลยนะครับ อ่าหมดละ ใกล้จะหมดละ เนี่ยมันก็จะ <coughs> สามารถไล่น้ำมันออกได้ด้วย อืม โอเคเดี๋ยวเอาไปตาก ก็เป็นนั้นว่าเรียบร้อยนะครับนี่คือแกะล้างทำความสะอาด นะครับสวิตช์ กระจกไฟฟ้าแล้วก็เซ็นทรัลล็อกครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับเราไล่ทำความสะอาดมดแล้วเราฉีดน้ำยา Contact Cleaner ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอามาประกอบเนาะ นี่วิธีการทำความสะอาดสวิตช์ นะครับ สวิตช์เซ็นทรัลล็อกสวิตช์กระจกไฟฟ้าเนาะของมิซูมิและมิชิมิลาดแอททรานะครับมีน็อตสามตัวเสร็จแล้วก็ประกอบได้เลยผมตากแห้งเรียบร้อยนะครับมีน็อตสามตัว นะครับ เท่านี้เองเรียบร้อยนะครับ ผมเน้นย้ำว่าเป็น Contact Cleaner นะ ถ้า Contact Cleaner ท่านฉีดได้เต็มที่เลย เสร็จปุ๊บมันจะไหลแห้งเลย และไล่ขี้ฝุ่นออกให้เราไล่มดด้วยนะครับ มันจะตราบใดที่น้ำยายังอยู่มดก็จะไม่ชอบนะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ลองกดดูนี่นะครับ ถ้าเป็นสวิตช์ที่อ่าไม่ auto มันก็จะดังแก๊กๆนะ นี่สังเกตนะครับ ถ้าถ้าแบบ auto มันจะไม่มีแก๊กๆนะ สังเกตนะมันจะนิ่งเห็นไหมเวลากดมันจะมีสอง step step หนึ่ง step สอง step หนึ่ง step สองนะครับ พวกนี้มันจะมี step เดียวเห็นไหมครับ อ่า นี่ก็ central lock โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับ คราวนี้เราก็อ่าจะเริ่มประกอบกันแล้วนะครับ กลับคืนแล้ว อ่า อันแรกนะครับก็ ตัวสำคัญคือตัวนี้ง่ายมาก นี่นะครับ เสร็จปุ๊บก็ขันครับท่านผู้ชมครับในจุดนี้ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญเล็กน้อยนะครับ อ่าใส่ตัวนี้ดันเข้ามานะครับ แล้วก็ดันให้มันเข้าล็อกก็จบละ ก็เป็นอันว่าขันเข้าได้เลย ไม่งั้นท่านจะขันยากมาก เนี่ย
นี่อ๋อมันออกไปถนนพวกนี่นี่หน่อย
อ่าเรียบร้อย เอาแค่ตึงมือพอนะครับ เสร็จเรียบร้อยปึ๊บ
นู่นนี่นู่นนี่นู่นนี่เปิ้นมา
อ่าเรียบร้อย ดันลงมา เสร็จนะครับ อันนี้ก็เหลือไว้ตรงนี้นะครับ อืม โอเค นี่เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็เสร็จก็ นี่ได้หมดละ ตรงนี้ก็ดันขึ้นลอย ดันเข้าล่อง ปั๊บ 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 ตรงนี้มันจะมีหมุดนะครับ กดลง กดลง ปึ๊บ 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 อ่า จบ อันนี้จะเป็นตัวใหญ่นะครับ ไม่ต้องกลัวน็อตร่วงมันมีร่อง เสียบเข้าไปเลย อืม อ่า เอาแค่ดึงตึงมือพอนะครับ อันนี้อีกจุดหนึ่ง อ่า ตรงนี้อันนึง ตรงนี้ ตรงนี้อันนึงนะครับ อืม เอาแค่ตึงมือ อ่า พออันนี้นะครับ ก็มันเป็นซ็อกเก็ตบังคับอยู่แล้วนะครับ แป๊ก จบ กดเข้าไปเลย ขันเข้าไป อันเดียว เสร็จ จบนะครับ แค่ตึงมือนะครับ สำหรับอันนี้นะครับ อ่า ดันจากข้างบนนะครับ ลงไปเลย เสร็จ จบ อยู่แล้วนะครับ โอเค สำหรับตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ไปติด อันนี้มันน็อตเดิม แล้วเราก็จะไปติด
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ